หัวแดงไม่ทักเลยอะ
สวัสดีครับผม
เอาไปคนอื่นแล้วไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
นี่เร็วพาโบจะจะจ้างนี่เร็ว
จ้างจ้างอะไรครับจ้างอะไรดี
ปรึกษาปัญหาหัวจุย
ได้ครับได้เดี๋ยวผมไอ้ไหว้ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
อ่ะอันนี้อันนี้จะปรึกษาอะไรครับฮัลโหล
มีอะไร ถามว่ามีหวานใจหรือยัง
ครับอะไรนะครับ
ฮะปรึกษาแค่เนี้ยนะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
โอเค เอาจะได้แซงคิวไม่ใช่อะไร
แม่
ไม่มีก็ไม่มีคิวไง
ไม่มีแสดงว่าไม่มีคิว
ใช่ครับใช่ใช่
งั้นไหนสบายดี
สบายดีครับ หรือเปล่าใช่ไหมถ้าอันนี้คือคำถามใช่ไหม
ไม่เป็นคำถาม
โอเคครับสบายดีครับสบายดี
คำถามละห้าหมื่นปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับห้าพันนะครับเริ่มห้าพัน
แค่ถามดิ
ทำยังไงถึงจะรวยคะ
ไม่กี่ถามว่าอะไร ทำไงถึงจะรวยเหรอครับทำไงถึงจะรวยก็ ถ้าอยากรวย
หาผัวดิ
ถ้าอยากรวยเร็วก็เข้าแก๊งแล้วทำงานดำครับแต่ถ้าอยากรวยแบบเรื่อยๆก็ทำงานขาว
เฮ้ยคุณโจรสหายข้า
เป็นประชาชนทำงานขาวอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากชิลๆก็เปิดร้านกาแฟอะไรเงี้ยครับ
คุณโจร
ร้านกาแฟเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
เจ้าไปไหนมาหรือคุณโจร
ร้านกาแฟก็น่าสนใจนะนะโม
ถ้ามีเวลาเยอะก็ร้านกาแฟครับ
ข้าต่อยลิงนะท่าน
ไป
เจ้าต่อยลิงอย่างนั้นเหรอ
ลุย
ถูก
แต่ก่อนที่เราจะรวยอ่ะเราต้องหาเงินซื้อร้านกาแฟก่อน
ข้าไม่รู้ว่าท่านว่าจะไม่เข้าใจ
อุ้ย เอ้ยตังค์สองแสนเลยเหรอเอาดีๆอุ้ยจะรวยแล้ววันเนี้ย
สบายดีท่าน
เราจะปรึกษาว่า
แล้ว แล้ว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 รวยรวยทางลัดแบบบาคาร่าอย่างเงี้ยได้เปล่า
เหตุใดท่าน
ครับ
จึงคิดอย่างนั้น
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ทำไมล่ะ
เราได้ยินปะ
แล้วครับดีครับดีครับดีครับ
ใช่หรือ
จะปรึกษาว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะเรารู้ว่า
ไหน
คนของเราอ่ะมีคนอื่น
อย่าปล้นผมเลยครับพี่ผมไม่สู้
เราเลือกที่จะอยู่ต่อหรือว่าเราเลือกที่จะพอแค่นี้ถ้าเป็นในมุมของแจ็ค
ขออีกทีนึงครับ
อ่ะ
ท่านไปทำอะไรมา
ถ้าวันหนึ่ง เรารู้ว่าคนของเราอ่ะเขามีคนอื่น เขายังอยู่กับเรานะ
อืม
เราเลือกที่จะอยู่ต่อหรือว่าเราจะพอดี
คำถามนี้ขึ้นอยู่กับ ใครไม่ได้นอกจากตัวคุณเองเลย
ไม่แหละในมุมมองของในมุมของในมุมของแกอะ
ถ้าถ้าเป็นมุมผมก็ ก็ลองคุยก่อนว่าถ้าถ้าถ้าเรายังรักเขาอยู่อะไรเงี้ยครับ แล้วแบบ มันมันผูกพันกันไปแล้วด้วย แล้วมันก็ คิดว่าในในในความคิดที่มันคิดว่าแยกกันไม่ได้แล้วคือเรารักเขามากเราแบบรู้สึกว่าไม่มีใครเหมือนคนนี้อีกแล้วในโลกอ่ะ เราก็เคลียร์กับเขาเรื่องคนอื่น ให้จบ
ดีครับ
ให้เขาแบบ ตัดคนนั้นออกไป แล้วคุณก็รักษาเขาไว้ต่อแต่ว่าคุณก็จะเจ็บหน่อยเพราะว่าเขาเคยมีประวัติการทำเรื่องพวกนี้แล้ว แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดขึ้นอีกไหม ถ้ามันเกิดขึ้นอีกความรู้สึกคุณก็จะกลับมาอีก ผมก็เลยบอกว่ามันมันเป็นสิทธิของตัวคุณเองแล้วว่า มันก็มีสองทาง ก็รั้งเขาไว้หรือว่าจะปล่อยเขาไป ถ้าคิดว่าหาคนแบบนี้ใหม่ได้อะก็ควรจะปล่อยดีกว่ารั้งไว้ เพราะว่า ไม่มีอะไรสำคัญกว่าตัวเองละ
ถ้าเขารักเราเขาจะไม่มีคนอื่น
ใช่ครับ
ไอ
โอ้ไว้ว่างๆเดี๋ยวฉันไปขี่ม้ากับแกนะสหาย ได้เลยแกขี่ม้าโชว์หน่อยสิ
เฮ้ย
เชี่ย
เรียกอะไรอะครับ
หนึ่งห้าเจ็ดครับ
โอเคครับ
เย้ธุรกิจลุงชาติลุงชาติ
เออ หนึ่งห้าเจ็ดเหรอ
ใช่ครับ
หนึ่งห้าเจ็ด
ไม่ต้องรักใครหรอกครับชีวิตนี้รักครอบครัวแล้วก็รักตัวเองให้เยอะๆก็พอครับถ้าคนอื่นรักเราแบบที่เรารักเขามันก็ควรที่จะ ไม่มีคนอื่นตั้งแต่แรก
เอาไปขายนะครับ
โอ้ขอบคุณครับผม
เย้สุดยอดละสุดยอดไลฟ์โค้ชช่วงนี้
<laughs> ตอบได้ถูกใจเอาไปแสนหนึ่ง โอ้โห
พี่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 
พี่ครับผมมีเรื่องปรึกษาครับผมชื่อเจสมิธนะ
บิดเนาะ
พี่คือผมอะไม่เคยได้ใช้ที่สวยเลยวันนี้
อะไรอ่ะ
อุ้ย
นี่ถามถามไม่กี่คำถามแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับผม ไม่ใจดีจัง
อะไรนะ
อันนี้ถาม
ถามไม่กี่คำถามแล้วเนี่ย
มาตรงใจหรือว่ามันอะไรครับทำไมให้เยอะจัง
มันเจ็บจี๊ดอะดิ
โอ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรครับเริ่มเริ่มใหม่ครับถ้าถ้ารักเขาอยู่ก็เก็บไว้แต่ว่าก็เจ็บหน่อยเจ็บนานด้วยครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นแผลในใจ
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับผมไอ้ก๊อตไป เดี๋ยวไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
โชคดีครับบ๊ายบ
เจอกัน
หย่อยห
าย
ครับบ๊ายบาย
ย่อยกระดาษบนหย่อย
เออเออเออ
ไม่มีใครเข้าตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รักมีแต่คนที่ตายเพราะไม่รัก
มากเลยครับ
หย่อยกระดาษบนเลยซัด
ตัวเอง
เคเค
ครับผม
กระดาษบน
รักคนอื่นมากไป
รถแบกหวานเหววจ้า
แนะนำผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากลองใช้ชีวิตสบายแล้วส่วนตัวผมเป็นคนชอบร้องรองเท้า
ได้มาเท่าไหร่วะคำถามเดียวเนี่ย
หกแสนห้าหมื่นเอ้ยได้แสนห้า
ฮะ หกแสน
ไม่ได้ได้แสนห้าแต่ทั้งหมดอะได้หกแสนห้าหมื่นกว่าบาท
โอ้โหเอาดี
เออผมอยากลองใช้
คลิปไลฟ์โค้ดนี่มันดีจริง
ชอบรองเท้าเออ
เดี๋ยวเรารอรถไอหมามารับดีกว่าไอหมานั่งสี่ มาละ โชเฟอร์หยอยโชเฟอร์หยอย
ไปนะ
รอแจ็คก่อน
นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ